เรียนรู้วิทยาศาสตร์รอบตัวไปกับพี่สายบอย สวัสดีครับน้องๆ พี่สายบอยสายบอย มีเรื่องจะขอให้น้องๆที่น่ารักช่วยกัน และถ้าพี่สายบอยสายบอยบอกน้องๆว่าเป็นเรื่องการประหยัดพลังงานไฟฟ้า น้องๆที่น่ารักยินดีทำอยู่แล้วใช่ไหมครับ ก็นอกจากประหยัดค่าไฟฟ้าแล้ว ยังเป็นการช่วยกันอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติอีกนะครับ อันดับแรกก็คือ น้องๆ ควรปิดเครื่องใช้ไฟฟ้าทุกครั้งหลังใช้งาน 2. ควรใช้หลอดประหยัดไฟแทนหลอดไฟชนิดกลมนะครับ 3. เปิดวิทยุหรือโทรทัศน์เฉพาะรายการที่ดูเท่านั้น และก็ไม่ควรเปิดปิดบ่อยๆด้วยนะ น้องๆคนเก่ง 4. ไม่เปิดเครื่องใช้ไฟฟ้าทิ้งไว้โดยไม่เกิดประโยชน์นะครับน้องๆ ปิดแล้วก็ดึงปลั๊กออกด้วยนะครับ ข้อต่อมาที่พี่สายบอยสายบอยจะบอกก็คือข้อ 5 ควรรีดผ้าครั้งละมากๆ และควรรีดผ้าบางๆก่อน ไม่นำของร้อนใส่ตู้เย็น และไม่เปิดปิดตู้เย็นบ่อยๆด้วยนะครับ และข้อ 7 น้องๆครับ ดูแลรักษาและทำความสะอาดเครื่องใช้ไฟฟ้าอย่างถูกต้องอยู่เสมอๆด้วย ข้อที่ 8 ก็คือ เลือกใช้ของที่มีคุณภาพทนทาน ส่วนข้อที่ 9 ก็เลือกใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าที่ประหยัดพลังงานยังไงล่ะครับ ข้อสุดท้ายแล้ว น้องๆ อย่าลืมปฏิบัติตามนโยบายการประหยัดพลังงานของรัฐบาลนะครับ พี่สายบอยสายบอยจะดีใจและปลื้มใจมาก ถ้าน้องๆทุกคนช่วยกันประหยัดพลังงานไฟฟ้า เริ่มตั้งแต่วันนี้เลยนะครับน้องๆทุกๆคน ครั้งหน้ามาพบกันอีกนะครับ สวัสดีครับ